สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจไหนโอเคเจ๊ดำนั่นเองนะจ๊ะเอาวันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนวันจันทร์ Monday Night Football นะจ๊ะตี
Okay.
3ตรงนะพวกแกนะ ไปกันที่บรามอลเลนนะจ๊ะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดดาบคู่จะเปิดบ้านฟาดฟันกับไอ้ปืนใหญ่ไฟพเนียงอาร์เซนอลนั่นเองโอ้โห ดาบเจอกับปืนแค่ชื่อฉายาก็รู้แล้วว่าใครจะดีกว่านะเอาไปดูฟอร์มมาหน่อยเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด5นัดหลังสุดพวกเขาชนะนัดเดียวและแพ้ไปถึง 4 ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยชนะ 4 แพ้นัดเดียวฟอร์มสวนทาง head to head อาร์เซนอลก็เหนือกว่าด้วย 5 นัดล่าสุดเจอเชฟฟิลด์พวกเขาชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ดาบคู่มาก่อนนะอ้าวตัวเล่นนะจ๊ะเชฟฟิลด์วันนี้แจ็คโรบินสันนะวินิซุสซูซ่าแล้วก็เรียนบรูสเตอร์ส่วนไอ้เป็นใหญ่แฟนเนียงอาร์เซนอลมีวิลเลียมซาลิบาดิแคลนน้องข้าวไรส์แล้วก็บุคาโย
Okay.
ซาก้าสตาร์บอยนั่นเองนะจ๊ะเอาคู่นี้อาร์เซนอลบุกไปบังคับชนะห่าง 2 ประตูเพื่อเสมอตัวต้องยิงห่าง 3 ประตูพวกแกถึงจะโอเคฟินเฟอร์ได้ซึ่งที่ดำดูแล้วเยอะไปหน่อยอาร์เซนอลน่าจะชนะแหละไม่น่าพลาดหรอก 3 แต้มอาจจะออกเบียดเบียด 1-0 2-1 อะไรหรือเผลอ 2-0 อะไรเงี้ยจะยิง 3-0 ไม่มีความจำเป็นจะดำมองว่าไม่น่าจะไปไกลขนาดนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด
Okay.
โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันดีนะจ๊ะ ติดตามได้ทุกช่องทางเจ๊ดำนะ แฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube โอเคเจ๊ดำ Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วย แล้วก็ฝาก TikTok เจ๊ดำ Official และอีกหนึ่งช่องทางใหม่ Instagram IG ของเราเจ๊ดำ _official นั่นเองนะจ๊ะ follow กันได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะอีหอยหลอดนะ มีความสุขสนุกกับฟุตบอลทุกวัน
Okay.
โอเคเจ๊ดำก็มาทุกวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่ไปเว้ย